ชากิรี่นะคะก็ได้ออกมาเปิดใจว่า
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก add ไลน์ at Goalstep
ดีใจมากๆเลยที่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ เพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชากิรี่ก็ประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะทำให้เมื่อซีซั่นก่อนก็ลดบทบาทกับทีมลง แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะต้องย้ายทีมด้วยนะคะ แต่ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาทำให้ชากิรี่ยังอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่นะคะ แล้วก็ค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีส่วนร่วมในการทำประตูปิดกล่องให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ด้วยนะคะ ชากิรี่ก็ได้ออกมาพูดว่ามันรู้สึกดีอยู่เสมอที่ได้มีส่วนร่วมกับเกมแน่นอน ผมเคยได้รับอาการบาดเจ็บและถึงตอนนี้สำหรับผมมันก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากอยู่ ผมดีใจที่ได้กลับมาลงเล่น และจะพยายามทำตัวเองให้ฟิตเต็มที่มาโดยตลอด ผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป มันน่าเหลือเชื่อมากๆ แน่นอนว่าตัวสำรองน่ะพยายามที่จะเปลี่ยนเกมให้ได้ และตัดสินเกมอยู่เสมอ ซึ่งผมกับโชต้าต่างก็เป็นนักเตะที่สามารถตัดสินเกมได้ และเราก็ต้องการอะไรแบบนั้น ดังนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลย เราต่างมีส่วนร่วมที่ทำให้ได้ลูกที่สอง มันเป็นประตูที่สำคัญมากๆ ดังนั้นเราเลยมีความสุขที่ได้สามแต้มกับการเล่นที่แอนฟิลด์ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเซอร์ดานชากิรี่ออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าฤดูกาลนี้นะคะไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวน เชื่อว่าเซอร์ดานชากิรี่คนนี้จะต้องฉายแววเฉิดฉายออกมาได้อย่างแน่นอนนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ